วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานเจ้าตัว Google AI Studio กันนะครับในการทำเสียงภาพวิทัศน์ประเมินหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแล้วกันนะครับ ซึ่งผมได้ลองเอามาใช้ในงานจริงๆจังเลยนะครับ แล้วพอดีมันมันเจอปัญหาอยู่ สามสี่ ประเด็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับประเด็นแรกเลยก็คือตอนที่ผมใช้งานนะครับแรกๆนะครับเพื่อนๆตอนที่เราพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปในเจ้าตัว GoogleStudio เอ ไอ เนี่ยไม่มีปัญหาเลยอ่านออกเสียงจังหวะเร็วช้าอะไรปกติหมด แต่พออ่านสคริปต์มาเนี่ยสคริปต์เนี่ยเอ่อถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับสคริปต์เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเลย เพราะว่าทำตามตัวชี้วัดทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นช็อตช็อตช็อตเป็นช่องเป็นช่องว่าเรียงตามลำดับนะครับ ตั้งแต่ช็อตที่หนึ่งจนถึงช็อตที่สิบห้า สิบหกนะครับ ปัญหาคือแบบนี้ครับ เวลาแรกๆที่เรา พิมพ์ตัวหนังสือเข้าไป ให้ เอ ไอ เนี่ยมันอ่านอ่านได้ถูกต้องปกติ แต่พอสักประมาณ ช็อตที่แปดที่เก้าที่สิบเนี่ย เอ ไอ เริ่มความเร็วในการอ่านเนี่ยเริ่มไม่เท่ากันแล้วครับท่านผู้ชมปรากฏว่าหลังๆมาเนี่ยการอ่านของเขาเนี่ยบางครั้งช้าบางครั้งเร็วบ้าง ซึ่งไม่เสถียรทำให้เวลาเราฟังดูครับด้านหน้าช้ามาด้านหลังเร็วมาช้าอีกเร็วมาช้าอีกแบบนี้ครับมันมันไม่ smooth ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่สองเลยที่เจอก็ครับก็คือเสียงมันเปลี่ยนไปช็อตแรกๆที่เราพิมพ์ เอ ไอ เข้าไปให้เขาอ่านเนี่ยเสียงเนี่ยปกติดีเลยไม่มีปัญหาสักประมาณช็อตที่แปดที่เก้าเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนี่ยกตัวอย่างช็อตที่สามจุดหนึ่งแล้วกัน
การบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน
อ่ะอันนี้เสียงปกติไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่พอมาช็อตที่แปดที่ผม
มีการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาแก่เด็ก
เห็นไหมครับ
เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ
เสียงเนี่ย เสียงเนี่ยมีน้ำเสียงที่ทุ้มขึ้นเล็กน้อยนะครับถ้าฟังดีๆเราใส่หูฟังดูเราจะรู้ทันทีแล้วว่าเออเสียงมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับซึ่งต่างจากที่เราทำครั้งแรกนั่นเองนะครับเวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆการที่เสียงน้ำเสียงไม่ตรงกันเนี่ยเวลาเราเอามาใส่เป็นช็อตช็อตมันจะโดดขึ้นมาแล้วมันจะเขาเรียกว่าอย่างไรมันจะชัดเจนทันทีเลยนะครับผมลองไปปรับใน โปรแกรมช่วยอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ครับไม่รู้อาจจะได้นะครับแต่ว่าผมทำไม่เป็นแล้วกันนะครับเนาะมันมันทำให้งานผมยากขึ้นแล้วมันใช้เวลานานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามนะครับก็คือเวลาเขา เอ ไอ เนี่ยเขาอ่านตอนใกล้จะสิ้นคำสุดท้ายเนี่ยมันจะหายไปแบบดื้อๆเลยนะครับคือตัดปุ๊บไปเลย
และการประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่นับถือ
นะครับมันไม่เหมือนกับคนเราเวลาเราอ่านเนี่ยมันก็จะมี
สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
เสียง คล้ายๆกับว่าเสียงค่อยๆหายไปแบบนี้ครับแต่ว่า
และภูมิปัญญาชาวบ้าน
ของเอไอ เนี่ย เวลามันอ่านคำสุดท้ายเสร็จมันก็ตัดไปปุ๊บเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเอาช็อตที่
รวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ท้องถิ่น มีกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาสตรี
ยาวแล้วกัน
เด็ก เยาว
อ่านี่เดี๋ยวเอาเอาช็อตเก้านี้แล้วกัน
การจัดตั้งคณะทำงานเพิ่มขึ้นมากกว่า
สิบสามวิ
หก ด้าน มีการสร้างภาคีเครือข่ายนอกหมู่บ้านเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน การสร้างทีมงานเยาวชนเพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น
ครับเห็นไหมท่านผู้ชมจะสังเกตได้เลยนะครับพอท้ายๆนะครับเนี่ยเนี่ย
การตั้งสู่รุ่น ทีมงานเยาวชนเพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น
มันเหมือนคำสุดท้ายที่เราพูดแล้วมันยังพูดไม่จบอะครับ มันก็ตัดไปปุ๊บเลยแบบนี้ครับ ก็อันนี้คือเป็นปัญหาหลักๆเลย แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันที่สี่ที่ผมเจอแล้วก็คือเอ่อช่วงหลังๆมานะครับ เริ่มอ่านคล้ายๆว่าเสียงไม่ตรงน้ำเสียงไม่ได้ เช่นคำว่ากิโลเมตรแบบนี้ครับ หลังๆมามันจะอ่านคำว่ากิโลเมตร กิโลอะไรพวกนี้ มันจะอ่านเสียงเพี้ยนไปเลยทันทีนะครับ เหมือนกับว่าเราใช้งานมันมากเกินไปนั่นเอง ข้อดีของเจ้าตัว Google AI Studio นี่คือมันใช้ได้งานได้ฟรี แล้วมันไม่เสียเงิน ดาวน์โหลดจำนวนครั้งก็ไม่จำกัดด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยน้ำเสียงของคนที่อ่านเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็เท่าที่ผมลองดูแล้วนะครับ คือการอ่านเนี่ยของเขาเนี่ยเหมือนจริงมากๆเลยนะครับ แต่ปัญหาที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนี่คือ ผมได้ทดลองใช้กับตัวเองแล้ว แล้วก็จะลองเอามาใช้งานปรากฏว่าผลสุดท้ายก็ต้องอัดเสียงเองนะครับเนาะแต่ว่าถ้าของใครสคริปต์ไม่ได้ยาวมากนะครับ เล็กๆน้อยๆสั้นๆ ผมคิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ บางคนอาจจะไปเจอปัญหาเหมือนผมก็อาจจะไปปรับประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับงานของท่านได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที เกี่ยวกับเรื่องของงานตัดต่ออะไรพวกนี้ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ